สวัสดีค่ะ เช้านี้พามาดูต้นนี้นะคะ รู้สึกจะใบร่วงหนักมากเลยค่ะ เอเดงโรสต้นนี้ ร่วงกันละนาวเลยนะคะ นี่ค่ะ สังเกตได้ง่ายค่ะ เนี่ย ใบร่วงนะคะ ร่วงกันเต็มเลย หลังตู้แอร์แล้วก็ใต้โคนต้นนี่ค่ะ ดูนะคะ ร่วงเต็มเลย ใบร่วงนี่รู้สึกจะเป็นทุกปีนะคะต้นนี้ ปีที่แล้วก็เป็นหนักนะคะ เป็น3รอบเนี่ย ปีนี้ก็หนักเลย ดูผลงาน ใบร่วงนะ เกิดจากอะไรนั้นสาเหตุต้องหลายอย่างนะคะ <coughs> ส่วนมากก็จะเป็นที่ดินฟ้าอากาศค่ะ ช่วงเดือน6เดือน7นี่จะเป็น ฝนเยอะน้ำเยอะนะคะ ส่วนปุ๋ยเนี่ยไม่เท่าไหร่เพราะว่าปุ๋ยไม่ได้ใส่เยอะขนาดนั้น 2-3 เดือนจะใส่ครั้งหนึ่งปุ๋ยนะคะ น่าจะเป็นโรคที่มากับหน้าฝนนะคะ ดินฟ้าอากาศ นะคะ เกี่ยวข้องกัน ถามว่ารักษายังไง ฉีดยาต้องฉีดก่อนนี้นะคะ ก่อนที่มันจะเป็นค่ะ ตอนนี้ฉีดได้ก็เอาไม่ทันค่ะ ฉีดได้ก็เอาไม่ทันนะคะ ก็เดี๋ยวทำการเก็บค่ะ เก็บใบที่ร่วงๆ ก็ เคาะให้มันร่วงเลยค่ะ ใบไหนที่เหลือๆอยู่ อยากร่วงแล้วก็ร่วงมา ใบเหลืองแล้วก็ใบจุดดำๆนี่ค่ะ มากับหน้าฝนค่ะ ส่วนมากหน้าฝนนี่ อาการจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นเกือบทุกต้นค่ะ เป็นมากเป็นน้อย แต่ต้นนี้อาจจะเป็นมาก เป็นทุกปีด้วยนะคะ จะบอกให้ ไม่ใช่เป็นแค่ปีแรกนะ เป็นทุกปี ไม่ตายหรอกค่ะ ปีหน้าก็ยังรอดอยู่ เนี่ยค่ะ <laughs> พอใบมันร่วงเสร็จใช่ไหมคะ อันใหม่มันก็จะแตกมา เนี่ยค่ะ กิ่งใหม่ก็จะแตกมา เนี่ย โอ้ย เกี่ยว ร่วงหมดใช่ไหมคะ อันใหม่ๆก็จะแตกมา เนี่ยร่วงจนเหลือกิ่งเล็กๆ กิ่งเล็กๆแบบนี้แนะนำให้ตัดทิ้งนะคะ ตัดทิ้งได้เลยไม่เป็นไร เพราะไม่มีใบละ เนี่ย ตัดทิ้งได้เลย ถ้าไม่มีดอกนะคะ ตัดทิ้งได้เลย เนี่ย กิ่งแบบนี้ แนะนำให้ตัดทิ้ง อย่างนี้ค่ะ กิ่งแบบนี้ก็แนะนำให้ตัดทิ้งนะคะ ไม่ได้ถือกรรไกรมาซะด้วย เดี๋ยวเข้าไปเอากรรไกรแป๊บหนึ่งค่ะ กิ่งแบบนี้นะคะ ใบร่วงหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย มันไม่แข็งแรง มันเล็กๆเนี่ย แนะนำให้ตัดทิ้งค่ะ ตัดตรงนี้เลย เดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่ค่ะ นี่ ตัดทิ้งเลยนะคะ เอาตัดผิดอีก แต่ <laughs> มีอยู่หนึ่งดอก ตัดผิดนะคะอันนี้ นี่ค่ะตัดทิ้งนะคะนี่ ไม่ดอกแล้วเดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่ค่ะ นี่ แบบนี้นะคะตัดทิ้งเลยเนี่ย ไหนล่ะพูดถึงกิ่งไหนเมื่อกี้ แบบนี้ก็ตัดทิ้งเลยค่ะนี่ ไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์นะคะเนี่ย แบบนี้เล็กๆเนี่ย ตัดทิ้งเลยค่ะ เดี๋ยวมันแตกมาใหม่ไม่เป็นไรไหนๆใบมันก็ร่วงแล้ว เดี๋ยวมันก็แตกมาให้ค่ะ เก็บทิ้งนะคะ ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวด้วยโอ้โหแดดแรงมากนะคะวันนี้ นี่ประมาณ10 โมงนะคะเนี่ย10 โมงเช้า เก็บทิ้งค่ะ เก็บทิ้งเลย ใบร่วงหนักมาก ตอนนี้รู้สึกจะเหลือแต่ยอดใหม่ๆกิ่งใหม่ๆนะคะเพราะว่ามันกำลังจะดอกรอบสอง ก็ประมาณนี้นะคะเก็บทิ้งให้เรียบร้อย นี่ค่ะ นี่ค่ะดอกรอบสองกำลังจะมา นี่ค่ะกำลังแย้มๆอยู่นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ตื่นเช้ามาก็ดูแลสวนประมาณนี้แหละค่ะ ต้นไหนมันร่วงเยอะเราก็ไปเก็บกิ่งเล็กๆที่ไม่แข็งแรงเราก็ตัดทิ้ง แนะนำกันประมาณนี้นะคะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ